กราบสวัสดีชาว OnePieceBountyrush กันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมแซคคุงนั่นเอง ซึ่งวันนี้ครับเราอยู่กับตัวละครอย่างชิริวนั่นเองนะ ซึ่งตัวละครชิริวเนี่ยไม่ได้มีใครขอมานะครับ ก็คือผมอยากเล่นเองแหละ ไม่มีอะไรมากครับ ซึ่งตัวละครชิริวเนี่ยผมต้องบอกทุกคนไว้ก่อนครับว่า trait คุณสมบัติตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่ดูน่าสนใจนะครับ ดูน่าเล่นนะ แต่ข้อเสียลุงแกเนี่ยคือความเล่นยากนะครับ แต่ถ้าใครอยากเล่นเหมือนผมเนี่ยก็หยิบมาเล่นได้นะครับ สนุกนะ แต่ก็อย่างว่าแหละ เล่นยากนะ <laughs> เอาล่ะมาพูดถึงเซตเหรียญที่เราใช้กันนะครับ ซึ่งเซตเหรียญที่ผมใช้เนี่ยเป็นสามไคโดนะ เอ้ยสองไคโด เนื่องจากว่าชิริวผมเนี่ยเวลแค่แปดสิบนะครับ ส่วน op ของเหรียญเนี่ยเราจะเน้นไปที่พลังชีวิตกับพลังโจมตีนะครับ ตาม step ตัวละครสายหมัดทั่วไปเลยนะ เอาล่ะ เรามาพูดถึงเรื่อง skill ตัวละครนี้กันต่อเลยดีกว่า เริ่มจาก skill ที่หนึ่งนะครับ กับโจมตีล่องหนนะครับ ซึ่ง skill นี้ครับเป็น skill ที่ใช้ยากนะ เออ ซึ่ง skill นี้นะครับจะเป็นการกดค้างนะ ซึ่งขณะที่เรากดค้างเนี่ย ตัวละครเราเนี่ยจะลดความเสียหายอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เรากดใช้ skill นี้ครับ ตัวละครเราจะล่องหนนะ แต่ถ้าถูกศัตรูโจมตีเนี่ยหรือโดน damage ขณะล่องหนเนี่ย ตัวละครเราจะโผล่มาจากการล่องหนนะครับ หรือก็คือล่องหนหายนั่นแหละ เออ ถ้าโดนโจมตีนะครับ แล้วก็ skill นี้นะครับ เมื่อเราปล่อยนะ จะเป็นการเอาดาบไปทิ่มนะครับ ก็จะสร้างความเสียหายอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ มีผลซัดปิ้ว แล้วก็ทะลุสิ่งกีดขวางเลยนะ แถมยังมีการตัดเลือดระยะสั้นนะครับ ประมาณ สิบห้า วินะครับ แต่ถ้าศัตรูมีการสถานะเนี่ย ก็จะไม่โดนนะ ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ลดพลังโจมตีศัตรูด้วยนะครับ ถ้าเราทิ่มโดนนะ ก็จะลดไปที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะเวลาเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ วินาที ซึ่ง skill นี้ครับ สาเหตุที่ผมบอกว่ามันใช้ยากเนี่ย เพราะระยะ skill เนี่ยมันสั้นนะครับ หรือดาบมันสั้นนั่นแหละ คือถ้าดาบมันยาวกว่านี้ผมมองว่าจะดีมากนะครับ แต่นี่ดาบแม่งอย่างสั้นเลยเฮ้ย <laughs> เอาล่ะ มาพูดถึง skill ที่สองกันต่อเลยดีกว่าครับ ซึ่ง skill นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือเป็นการ warp ไปฟันศัตรูนะ ซึ่ง skill นี้จะสร้างความเสียหายอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ นะครับ และถ้าเขาไม่ตายจากการโดน skill นี้นะครับ เขาก็จะโดนลดความเร็วลงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นระยะเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับ ซึ่ง skill นี้ cooldown อยู่ที่ ยี่สิบเก้า วินาทีนะครับ แล้วก็บอกไว้ก่อนนะครับ ว่าไอ้ skill สองเนี่ย จริงๆมันมีมากกว่านั้นนะครับ คือตัวละครอย่างชิริวเนี่ย เป็นตัวละครที่เล่นกับเกตนะครับ ซึ่งเกตเนี่ยจะอยู่ตรงมุมซ้ายด้านล่างนะครับ เออ มุมซ้ายด้านล่างนะ มันจะเป็นเกตห้าจุดนะครับ ซึ่งถ้าตัวละครนี้นะครับ มีเกตครบห้าจุดนะครับ เราใช้ skill สองเนี่ยไปปาดใส่ศัตรูนะครับ ก็คือการันตีหนึ่ง kill นะครับ หรือเป็นการสั่งตายนั่นแหละครับ ซึ่งไอ้ตรงจุดนี้แหละครับ เป็นจุดที่เป็นไฮไลท์สำหรับตัวมันก็แล้วกันนะครับ เออ แต่ผมต้องย้ำกับทุกคนไว้ก่อนครับ คือถ้าเราใช้ skill นี้ปาดขณะที่เราเกตห้าเกตเนี่ย หรือเกตเต็มเนี่ย แล้วโดนศัตรูสองตัวเนี่ย มันจะสั่งตายได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้ผมก็งงอยู่เหมือนกันนะ คือถ้ามันสั่งตายแบบสองตัวแบบถ้าโดนปาดสองตัวเนี่ยแล้วสั่งตายสองตัวเนี่ย ตัวละครชิริวเนี่ยจะเป็นตัวละครที่โกงมากนะ แต่ด้วยเหตุอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ คือมันสั่งตายได้แค่ตัวเดียวนะ แล้วก็เดี๋ยวผมมาสรุปเรื่องคุณสมบัติตัวละครชิริวให้แบบคร่าวๆนะครับ อย่างแรกนะครับ ตัวละครชิริวเนี่ย ตัวละครนี้นะครับจะมีกันตายนะ แต่กันตายจะทำงานก็ต่อเมื่อเรามีเกรดสามเกรดขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ก็คือตัวละครชิริวเนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นกับเกรดเขามากๆเลยนะครับ ถ้าไม่มีเกรดเนี่ยตัวละครชิริวจะไม่มีกันตายนะครับ และทุกคนก็น่าจะสงสัยใช่ไหมล่ะ ว่าไอ้เกรดเนี่ยจะหาจากไหนอะพี่ เออ ก็คือการที่เราจะได้เกรดจากตัวละครชิริวเนี่ย อย่างแรกนะครับ คือการใช้ skill หนึ่งเนี่ยไปทิ่มให้โดนศัตรูนะครับ คือขอแค่ทิ่มโดนนะ เราจะได้สามเกรดนะครับ แต่อย่างที่สองนะ ทุกครั้งนะครับที่เรา perfect dodge ได้นะ ตัวละครชิริวเนี่ยจะมีการเด้งเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะทำการล่องหนนะครับ ซึ่งขณะที่เราล่องหนจากการ perfect dodge ได้เนี่ย และเราไปกดโจมตีปกติใส่ศัตรูเนี่ย เราก็จะได้เกรดด้วยนะครับ แต่ย้ำไว้ก่อนนะว่าถ้าเรา perfect dodge ได้แล้วเนี่ย แล้วเราอยู่ในสถานะล่องหนแล้วเนี่ย แล้วเราโดนศัตรูโจมตีนะครับ หรือโดน damage นิดหน่อยก็ตามครับ ตัวละครชิริวเนี่ยจะหลุดจากการล่องหนนะครับ และเราก็ไม่สามารถโจมตีแล้วได้เกรดได้อีกแล้วนะครับ เพราะงั้นนะครับไอ้เรื่อง perfect dodge ล่องหนแล้วไปโจมตีศัตรูเพื่อได้เกรดสามเกรดเนี่ย ผมมองว่ายากไปนะครับ เพราะงั้นผมจะโฟกัสไปที่การใช้ skill หนึ่งทิ่มให้โดนก็พอนะ เออ มาในส่วนของค่า sup นะครับ เราใช้ค่า sup อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วน tag ก็จะตามที่ทุกคนเห็นไปตะกี้นะครับ ก็จะมีสี่ tag นะ แต่หลักๆเนี่ยผมจะเน้นให้ทุกคนเอาสอง tag นี้นะครับ ก็จะมี Attacker กับโลกใหม่นะครับ ส่วนอีกสอง tag ที่ติดมาเนี่ยก็เป็น tag อะไรก็ได้นะ <laughs> จริงๆเราเน้นแค่ Attacker กับโลกใหม่เท่านั้นนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับ ผมก็จะเน้นตัวละครนิกะเป็นพิเศษนะ เหมือนเป็น challenge สำหรับคลิปนี้นะครับ ว่าผมจะปาดนิกะได้กี่ตัวนะ มาเริ่มกันที่เกมแรกนะครับ กับ stage ปาลาติเอนะครับ ตอนช่วงเช้านะ ซึ่งเกมนี้นะครับ ทีมผมมีตัวละครอย่างคูซัน มินิกะ แล้วก็คูซันนะครับ ซึ่งเกมนี้ถามว่าเราควรระวังตัวละครไหนเป็นพิเศษนะครับ จริงๆก็แทบจะทุกตัวเลยนะ <laughs> หลักๆนะครับ การเล่นชิริวเนี่ย ขอแค่ให้เราเก็บเกรดให้ครบห้าเกรดนะครับ เออ ถ้าเราเก็บเกรดครบห้าเกรดเนี่ย เราสั่งตายตัวอะไรก็ได้นะครับ แต่คลิปนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปตะกี้นะ ผมจะโฟกัสที่ตัวละครนิกะเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับ เล่นในช่วงหลัง re-rank นะ เออ เพราะงั้นอาจจะเจอตัวละครแปลกๆหน่อยก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าผมเล่นหลัง re-rank นะ ซึ่งตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมก่อนเลยนะครับ เตรียมพร้อมที่จะไปทิ่มใครสักคนนะ แต่ก่อนนั้นขอดึงธงใหม่ละกัน เออ ขอแบบทำหน้าที่สายหมัดที่จริงใจหน่อย เออ แล้วก็พุ่งล่องหนมาก่อน แล้วก็ทิมไง ทิมไปก่อน แล้วก็ perfect dodge แล้วตามด้วยโจมตีปกติ อ่า เรียบร้อยเกรดผมเต็มแล้วนะ นิกะก็สั่งตายไปก่อนเลย เฮ้ย เป็นไงล่ะทุกคน เท่ใช่ไหมครับ เออ ผมมองยังไงก็เท่นะ ตอน ตอนแบบ เอ้ย กูพูดซ้ำทำไมเนี่ย เอาง่ายครับ ตอนชิริวแม่งสั่งตายเนี่ย ไม่อย่างเท่ เท่จริงนะ เออ แต่เงื่อนไขในการสั่งตายเนี่ยมันก็ยากนะครับ การเก็บเกรดเนี่ยยากมากเลยนะ อย่างที่ทุกคนเห็นไปตอนเมื่อกี้นะครับ การเก็บเกรดอย่างแรกเนี่ย ได้จากการทิ่มศัตรูด้วย skill หนึ่งนะ แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยคือการ perfect dodge ตอนล่องหนครับ แล้วก็ไปโจมตีปกติให้โดนศัตรูไง แต่ตอนนี้ต้องรีบออกจากตรงนี้ก่อนครับ คือแม่งถ้าอยู่ต่อไปเนี่ยผมน่าจะตายแน่ๆนะ คือนัวจัดเลยตรงนั้นน่ะ แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นไปตะกี้นะครับ คือตัวละครชิริวเนี่ยจะมีกันตายนะครับ แต่กันตายเนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อตัวละครชิริวมันมีเกรดไง มันต้องมีเกรดสามเกรดขึ้นไปนะครับ เออ มันถึงจะมีกันตายนะ ถ้าศูนย์เกรดเนี่ยไม่มีนะครับ แต่ตอนนี้ผมเกรดเต็มไงก็ล็อกนิกะก่อนเลย เอาว่ะทุกคน ตอนนี้ผมเก็บนิกะไปถึงสองตัวแล้วนะ จากการแบบสั่งตายอ่ะ เออ คือมันสั่งตายแบบ อืมแม่งอย่างโกง <laughs> แต่เงื่อนไขแม่งก็ยากเกินนะ ไอ้สั่งตายเนี่ย แต่ก็มันรู้สึกดีอ่ะ ตอนสั่งตายใส่ศัตรูอ่ะ มันเท่ไง จังหวะมันเท่ก็ขอทิมคุซันก่อนเลย ขอเกรดหน่อยนะน้อง พี่ต้องการกันตาย อืม แต่ตอนนี้ถอยก่อนนะครับ คือตัวละครชิริวเนี่ยไม่เหมาะกับการไปบุกนะ คือมันบางนะครับ เออ ข้อเสียตัวละครชิริวมันบางมากนะ แล้วก็ถ้าไม่มีเกรดเนี่ยมันก็ไม่มีการตายด้วยนะครับ ตรงจุดนี้ต้องระวังนะ คือผมตายแบบเออบ่อยมากนะครับ คือนึกว่าตัวเองมีการตายอะไรเงี้ย แต่จริงๆตัวเองมันไม่มีไง ก็ขอทิม แต่ทิมไม่โดน เออ ถอยก่อน <laughs> โอ้โห ปูกราฟ ปูกราฟมันจะล่อผม เฮลมีฮีทไง ไม่ต้องเกรดเต็มก็ได้ ผมก็ฆ่าได้เหมือนกัน แค่มันไม่สามารถสั่งตายได้ก็เท่านั้นเอง แต่ตอนนี้ขอเกรดได้ไหมนิกะ ขอเกรดได้ไหมอือโอ้โห แม่งทิมไม่โดน คือแม่งล้มอยู่ไง <laughs> กว่าแม่งจะหายล้ม แล้วโอ้โห แม่งเขมือบผมวะ เกือบแตก ผมต้องถอย และ perfect dodge ไม่ได้ ไม่เป็นไร เรายังมีการตายอยู่ เพราะงั้นเราก็ขอ ขอทิม ขอทิมสักทีเถอะ นิกะ เอ้า โอ้โห แม่ง perfect dodge เอ้ย ไม่ใช่ดิ counter guard <laughs> แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาหัวเราะแซกต้อง perfect dodge แล้วก็เตรียม เตรียม โอ้โห คือผมต้องการเกรดอะเพื่อน อย่าทำมันล้มได้ไหม เมื่อกี้จะตีปกติเอาเกรดแล้วเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร ขอทิมก่อนจบเกมแล้วกัน <laughs> และเกมนี้ก็จบไปที่สกอร์ สี่หนึ่ง นะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับตัวละครชิริวนะครับ โดยรวมเนี่ยคือเล่นยากนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ มันเท่นะ เออ ใครเล่นตัวละครมันเนี่ยคือรู้สึกแบบ เอ้ย กูเท่จังวะ <laughs> จริงๆ มากันต่อกันที่เกมที่สองนะครับ กับ stage Egghead นะ ซึ่งเกมนี้นะครับ ทีมผมมีตัวละครอย่างนิกะ คิซารุ แล้วก็น้องคนรู้จักผมแล้วกัน <laughs> น้องแบงค์แล้วกัน เออ เล่นตัวละครไคโดหมัดนะ ส่วนทีมตรงข้ามเนี่ยก็มีไคโดหมัดเหมือนกันครับ ก็ถือว่าเจ้าๆกันกันแล้วกันนะ <laughs> แล้วก็ผมย้ำอีกทีนะครับว่าเกมที่ผมเล่นอยู่ณขณะเนี้ยคือช่วงหลัง re-rank นะครับ เพราะงั้นการเจอตัวละครแปลกๆ หรือตัวละครที่เขามาทำเหรียญทำซับเนี่ย ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เออ แต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสไอ้เรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะ เพราะว่าผมไม่ได้ไต่ rank แบบจริงจังมานานแล้วนะครับ ต่อให้ผมแพ้เนี่ยผมก็ไม่ได้รู้สึกแย่หรือรู้สึกอะไรนะครับ ก็มองเป็นเรื่องปกติละกัน เพราะว่าผมก็เล่นเกมนี้มานานแล้วนะครับ การที่จะแพ้ชนะก็เป็นเรื่องปกติ ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ หรืออาจจะเพราะผมไม่ได้แบบต้องการไต่ rank ก็เลยไม่ได้โฟกัสเรื่องแต้มหรือคะแนนนะครับ <laughs> แต่ช่างเรื่องนั้นไปก่อน เรามาโฟกัสที่เกมกันดีกว่า ขอทิมไคโดหมัดสักทีหน่อยเฮ้ย แล้วก็โอ้โห <laughs> ว่าจะแบบ perfect dodge ล่องหนสักหน่อย เอ้ย อืม ระยะมันสั้นอะดิไคโดหมัดก็ขอปาดสักที หลับไปซะเถอะนะ ไคโดหมัดคุง แล้วก็เตรียมล่องหนแล้วไง เตรียมล่องหน ขอทิมได้ไหมนิกะ ขอทิมได้ไหม โอ้โห แม่งเอ้ย กว่าแม่งจะลุก <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไร ขอตีสะกิดนิดหน่อย เอ้า แล้วมันกลับมาที่เดิมทำไมเนี่ย อ๋อ ดูทรงน่าจะไม่ได้ชาร์จนะเนี่ยนิกะตัวนี้ อ่ะไม่เป็นไร ขอทิมอีกที ขอทิมได้ไหมนิกะ โอ้โห แม่งล้มอีกแล้ว ทำไมตอนจังหวะผมแม่งจะทิมเพื่อเอาเกรดเนี่ย มันชอบล้มจังฟะเฮ้ย <laughs> ก็แตกก็เกิดใหม่เป็นชิริวรอบที่สองนะครับ รอบนี้ไม่พลาดแน่นอนนะ <laughs> เมื่อกี้พลาดหลายรอบแล้วก็ทิม เป็นไงแชงโดนห้าหกพี่ไป เป็นไงจุกแล้วสิ <laughs> โดนทีเดียวจอดเลยแชง แต่ตอนนี้ขอมาช่วยเพื่อนดึงธงสักก่อนไง แล้วก็เตรียม เตรียมรอทิมก่อนนะครับ ผมจะไม่ใช้ skill สองนะ ผมรอเก็บเกียรติเต็มนะครับ แล้วก็สั่งตายนะ แต่ก่อนหน้านั้นขอทิมก่อนไง เป็นไงอะลุง โดนห้าหกพี่ไป ก็จุกเหมือนกันอะ <laughs> ลุงโรเจอร์โดนห้าหกผมครับ แต่ตอนนี้ stack ผมเต็มแล้วนะ ตอนนี้ผมสามารถสั่งใครตายก็ได้นะครับ แต่ได้แค่ตัวเดียวนะตอนเนี้ย แต่ตอนนี้ชักจะไม่ไหวแล้วสิ กด skill หนึ่งพุ่งไป พุ่งขอทิมหน่อย ขอทิมหน่อย เฮ้ย ไอ้ลุงแม่ง perfect dodge เฉย อ่าได้ก็ตีโปรติ โอเค โอ้โห โดนอะไรวะเนี่ย เออ ไม่เป็นไร เอ้ยเอ้ยนิกะ นิกะเว้ยแต่ไม่ได้นะครับ ถ้าเราไปปาดจังหวะนี้นะครับ เราจะติดสถานะนะ แล้วก็ไม่โดนไงล่ะ แต่พี่รอดึงเสร็จก่อนไง แล้วก็ปาดไง การันตีโดนด้วย <laughs> เป็นไงเลยนิกะ ตัวที่สามที่พี่ฟันก็ขอทิม ทิมลม ก็ตอนนี้ผม สั่งตายนิกะไปถึงสามตัวแล้วครับรวมจากเกมที่แล้วด้วยนะเออแต่ตอนนี้คือคิดหนักแล้วนะครับคือ skill ไม่มีเกรดก็ศูนย์นะครับไม่มีกันตายด้วยนะตอนนี้ผมไม่มีกันตายเลือดเหลือหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ผมขอเล็งก่อนนะครับว่าผมจะทิ่มใครนะแต่ดูเหมือนว่านิกะอยู่ตรงกลางใช่ไหมก็ขอทิ่มนิกะละกันเอ้าแม่งเสือกล้มโอเคไม่เป็นไรก็ขอทิ่มลุงโลแทนละกันเป็นไงล่ะโดนห้าหกพี่เข้าไปเฮ้ยนิกะโอเคมันดึงขอตีปกติเอาเกตแล้วก็ปาดชึบอย่างเท่เนี่ยใครอยากแบบเล่นตัวละครเท่ๆเนี่ยผมแนะนำนะครับชิริวนะถึงตัวละครพี่เกียร์จะเล่นยากไปหน่อยก็เถอะแต่เวลาเราเล่นเนี่ยมันรู้สึกแม่งเท่จังวะตอนกูสั่งตายได้สักตัวหนึ่งเนี่ยแต่กว่าจะเท่เนี่ยมันก็ใช้เวลาอยู่ระดับหนึ่งก็แล้วกันนะซึ่งเกมนี้นะครับทีมเราก็ชนะไปนะครับไปดูกันที่เกมต่อไปกันเลย มากันต่อกันที่เกมที่สามนะครับกับ Stage Egghead นั่นเองนะเอ้า <laughs> สงสัยผมน่าจะโหลดเข้าเกมช้านะครับก็เลยไม่ได้ดู line up ทีมเรากับทีมศัตรูนะซึ่งเกมนี้นะครับทีมผมมีตัวคอนนิกะมีคุซันแล้วก็นิกะนะครับ ส่วนทีมตรงข้ามเนี่ยก็จะมีตัวคอนอย่างคุซันมีปุกราฟมีนิกะแล้วก็อันเบอร์นั่นเองนะ ซึ่งเกมนี้นะครับเงื่อนไขแรกก่อนเลยเราต้องได้ stack นะครับเออหรือได้เกรดนั่นแหละซึ่งการที่เราจะได้เกรดเนี่ยคือเราต้องทิ่มด้วย skill หนึ่งให้โดน ซึ่งอันเนี้ยยากจัดเลย <laughs> อ่ะช่างไปก่อนครับเอ้าแล้วเขากดโกรธอะไรก่อน แล้วเกมแม่งโหลดนานด้วยไง ไหนๆเกมก็โหลดช้าแล้วนะครับเดี๋ยวผมพูดตรงนี้ก็แล้วกันนะคือตัวละครชิริวเนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นสนุกนะครับแต่ก็แอบเล่นยากเหมือนกันนะแล้วก็เป็นตัวละครที่ไม่เหมาะสำหรับการไต่ลงแรงนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเล่นยากนะกว่าเราจะได้ช็อตในแบบการสั่งตายอ่ะมันยากเออกว่าจะเก็บเกรดได้ครบห้าเกรดอ่ะแต่ตอนนี้ขอมาดึงธงก่อนละกันดึงเสร็จแล้วเราก็เตรียมทิ่มโอ้โห ไออันเบอร์มันดันหมัดตรงก่อนไงเออมัน uppercut ผมก่อนงั้นผมก็ขอทิ่มละกันขอเกรด <laughs> ขอกันตายเฮ้ยนิกะนิกะดึงแบบนี้โอ้โหแม่ง damage จังเบาเลย <laughs> ชิริวมัน damage เบาจังไง มันคูณตั้งเจ็ดร้อยห้าสิบเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วแหละแต่มันคูณเยอะอยู่ไม่ใช่เหรอ ทำไมมันเบาจังเลยฟ้าเฮ้ยแต่ก่อนหน้านี้ขอทิมขอทิมดากหน่อยปูเรียบร้อยปู <laughs> แล้วก็ perfect dodge เอาเลือดนะครับแล้วก็เดินหนีแบบเท่ๆไงแต่ตอนนี้ไม่เท่แล้วและแล้วชิริวก็กลับมาอีกครั้งนะครับหลังจากที่วูบโดยไม่รู้ตัวก็แล้วกันนะ <laughs> คือชิริวเนี่ยเป็นตัวละครที่แพ้คิสรุหนักก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะแต่ก็อย่างว่าแหละอือหือแม่งทิมไม่โดนอย่างว่าแหละนี่คือไม่มีอะไรมากครับแค่จังหวะมันได้นะเลยพูด อ่ะ ตอนนี้เราก็รอ skill หนึ่ง cooldown เสร็จก่อนครับ แล้วก็ค่อยไปทิมอีกสักหนึ่งที รอบนี้ไม่พลาด เอ้า แม่ง perfect dodge อีกตาย มันก็ปาดแบบ no ego ปาดแบบไม่มี stack แล้วก็เตรียมตีปกติละกันนะ <laughs> อู้อู้อู้โอ้โหโดนเมล็ดทานตะวันแรงเกินไปเพ่โอ้โหแม่งนิกะแม่งตื้อไม่เลิกว่ะงั้นขอถาดหารก่อนละกัน แล้วก็ขอล่องหนก่อนเลย ขอทิมในเป่านิกะ เอ้าแม่ง perfect dodge อีกแล้ว เอ้ยไม่ใช่ดิ perfect guard เออมันก็อันเดียวกันแหละ แต่แค่ perfect guard เนี่ยมันเด้งเลือด อืม แต่ตอนนี้เอาไงดี ตูมี buff เด็กดูทำอะไรไม่ได้ แล้วโหแล้วปาดวืดด้วย ปาดวืดแบบนี้ก็ตีปกติเอาละกัน และจังหวะนี้เราต้องได้เกต เราต้องทิมให้โดน รอบนี้ต้องไม่พลาด เอ้าไม่ทิม เอ้าโดนอยู่นี่หว่า <laughs> นึกว่าทิมไม่โดน คือมันได้เกตนะครับ น่าจะทิมโดนแหละ แต่ตอนนี้ถอยก่อน แม่งจะตายแล้วเนี่ย เข้าไปแป๊บเดียวแม่งจะแตก แล้วก็ขอ perfect dodge เอาเลือดก่อนละกัน แล้วก็หนี หนีกัน รอจังหวะก่อนนะครับ แล้วใคร perfect dodge มาก็ปาดชึบก่อนเลย ปาดแบบตีปกตินะ เออ ไม่ใช่ skill นะเมื่อกี้ และจังหวะนี้ขอทิมกำแพงก่อนละกัน เป็นไงล่ะ กำแพงโดนห้าหกพี่ไป ก็จุกเหมือนกันนะ อืม แต่ตอนนี้คือต้องคิดแล้วนะครับ ว่าตูจะปาดใครดี คือตอนนี้มี stack ไง เออ ปาดไอตัวคอนคุซันก่อนแล้วกัน ไม่รู้จะปาดใครละ แม่งเหลือแค่สิบวิแล้วเนี่ย อ่า เดี๋ยวช่วยนิกะดึงธงแล้วกัน และเกมนี้ก็น่าจะจบไปแล้วนะครับ ซึ่งสกอร์เกมนี้ก็จบไปที่สกอร์ สี่หนึ่ง นะ ซึ่ง โอ้โห <laughs> แม่งโดนที่สรุลูดทีเดียวแม่งหายทุกรอบเลย ก็โดยรวมคลิปนี้นะครับ เน้นสนุกก็แล้วกันนะ เพราะว่าตัวคอนชิริวเนี่ยก็ไม่ได้เหมาะสำหรับการไต่ rank นะครับ ก็เน้นสำหรับใครที่อยากสนุกกับเกม อยาก enjoy กับเกมเนี่ย ผมก็แนะนำนะครับชิริวเนี่ย ถือว่าเล่นสนุกเลยแหละ แต่อาจจะติดเรื่องการเก็บเกรดเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากหน่อยนะครับ แต่ถ้าคุณเก็บได้ครบห้าเกรดเนี่ย ผมมั่นใจเลยครับว่าคุณจะรู้สึกว่าแม่งเท่นะ แต่ก็นั่นแหละครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งคลิปหน้าจะเป็นตัวละครอะไรก็ค่อยว่ากันแล้วกันนะ